สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นการขอร้องเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะ ทุกคนห้ามลืม2สิ่งนี้เด็ดขาดเลยค่ะและวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำคลิปเปลี่ยนกระถางบอนสีกันนะคะ เพราะว่าบอนสีของเราที่ปลูกไว้ที่จริงควรจะเปลี่ยนทุกกระถางแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนจำนวน 3 กระถางแล้วกันเนาะนั่นก็เป็นเพราะว่า กระถางไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนจาก 6 นิ้วไปเป็น 8 นิ้วนะคะ กระถาง 8 นิ้วเรามีอยู่แค่ประมาณ 3 ใบเท่านั้นนะคะ เราก็เลยจะ เปลี่ยนให้ดู 3 ต้นนะคะ ทุกคนซึ่งบอนสีทั้ง 3 ชนิดที่เราเอามาเปลี่ยนกระถางในวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นบอนสีที่มีเป็นพวกลูกไม้นะคะ แล้วก็เป็นบอนสีมีชื่อนะคะ แต่ว่าเขากำลังเริ่มที่จะแตกเนื้อสาวนั่นเองค่ะ ก็คือเริ่มที่จะฉายแววความสวยนั่นเองนะคะ เราก็เลยเอาเขามาเปลี่ยนกระถางก่อนเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สวยขึ้นเร็วๆนั่นเองค่ะ แต่ว่าไคลแม็กซ์สำคัญนะคะ ทุกคนมันอยู่ที่เจ้าสองสิ่งนี้ค่ะ ที่มือใหม่ทุกท่านนะคะ ที่กำลังจะเปลี่ยนกระถางบอนสีห้ามลืมอย่างเด็ดขาดไม่ฉะนั้นนะคะ อาจจะเกิดหายนะในอนาคตกับบอนสีของคุณก็ได้ค่ะ แต่สำหรับนะคะ มือเก่ามือเทพมือชำนาญในวงการบอนสีแล้วนะคะ เรียกได้ว่าพี่ๆเขาอาจจะรู้ดีแล้วนะคะว่าห้ามลืม2สิ่งนี้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มือใหม่ด้วยกันเราไปดูกันเลยค่ะว่าเจ้า2สิ่งนี้คืออะไรและวันนี้นะคะ เราจะใช้ดินปลูกแบบไหนค่ะ ซึ่งบอนสีที่เราจะเปลี่ยนกระถางในวันนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยเจ้าใบใหญ่นี้นะคะที่เห็นว่ามันแบบว่า ใบสลบนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราเพิ่งเอาออกจากตู้อบนะคะ เป็นปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าไม้ชนิดใดที่เพิ่งจะเอาออกจากตู้อบนะคะ อาจจะมีอาการใบสลดลงได้บ้างนะคะ ไม่ต้องไปตกใจนะ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาบอกว่าแอดเราเอาต้นไม้ออกจากตู้อบแล้วเขาสลบมากเลย มันจะเป็นอะไรไหมมันจะตุยไหมนะคะ ขอบอกว่าเขาไม่ตุยนะคะ เขาแค่สลบเฉยๆนะคะ ทุกคนก็เหมือนกับเปลี่ยนบรรยากาศโดยกระทันหันนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับต้นแรกของเราเจ้าต้นนี้นะคะ เป็นบอนสีไม่ทราบชื่อก็คือเป็นลูกไม้นั่นเองค่ะทุกคนตอนเด็กๆขอบอกว่าขี้ริ้วขี้เหร่มากๆเลยนะคะ พอโตมาเขาเริ่มฉายแววความสวยแล้วค่ะเห็นไหมคะ พื้นใบสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็มีความเป็นประๆสีเขียวแบบนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อว่าอะไรนะคะ ก็เรียกเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อแล้วกันนะคะ แล้ววันนี้เขาก็โตมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเจ้าต้นนี้โอ้โหอันนี้สลบมากๆเลยนะคะ เจ้าต้นนี้ค่ะสลบมากๆเลย ซึ่งเราก็คลับคล้ายคลับคลานะคะจำชื่อไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นม้าแก้วหรือเปล่านะคะ นี่เลย ก็กำลังจะโตเลยนะคะ ถ้าตอนที่เขาแบบว่าตั้งก้านสวยๆนะคะ ตอนอยู่ในตู้อบคือฉายแววความสวยมาก ส่วนต้นนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยเขาก็กำลังฉายแววความสวยนะคะ ซึ่งตอนที่ซื้อมาเป็นลูกไม้นะคะ มีอยู่2ใบคือใบเขียวปีเลยค่ะ เราก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยนะคะ ว่าโตมาเขาจะเป็นแบบไหนเพียงแต่ว่าแม่ค้าบอกว่า ชื่อว่าแสงสุรีนะคะ แสงสุรีเขาบอกว่าเป็นไม้ที่แบบว่าจะมีพื้นใบสีเขียวๆเหลืองๆอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็เลยซื้อมานะคะ ตอนนั้นและตอนนี้เขาก็เริ่มฉายแววแล้วนะคะ ก็คือใบเริ่มมีความเป็นจุดๆสีชมพูแล้วล่ะค่ะ มาแล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันเลย ซึ่ง อุปกรณ์นะคะ หรือวัสดุในการปลูกที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้แค่ กาบมะพร้าว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราจะใช้แค่ใบก้ามปูหมักเพียวๆเลยค่ะ นะคะ ส่วนอีก2สิ่งที่บอกว่าห้ามลืมอย่างเด็ดขาดเลยนั้นนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ไตรโคเดอร์มานะคะ และสตาร์เกิลจีค่ะทุกคนนะคะ ไตรโคเดอร์มาแน่นอนค่ะ ช่วยฆ่าเชื้อนะคะ ช่วยป้องกันเชื้อรานะคะทุกคน ส่วนสตาร์เกิลจีนะคะ ช่วยป้องกันนะคะ หนอนแมลงต่างๆ ที่อาจจะฝังอยู่ในวัสดุปลูกของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะผสมวัสดุปลูกด้วยอะไรก็แล้วแต่จะกาบมะพร้าวสับ จะมีดินด้วย จะมีใบก้ามปูหมัก จะมีขี้วงขี้วัวหรืออะไรก็แล้วแต่ มันในขบวนการหมักมันอาจจะมีพวกด้วงนะคะ พวกแมลงต่างๆ ที่เป็นศัตรูพืชเนี่ยไปฟักตัวอยู่ในขณะที่เราหมักไว้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเราก็พบแล้วนะคะ ในขณะที่เราเนี่ยนำใบก้ามปูหมักของเราใส่กระมังนี้นะคะ เราเจอเจ้าตัวร้ายนะคะ ที่อาจจะเป็นอันตรายกับต้นไม้ของเรานะคะ ต้องกำจัดอย่างเร่งด่วนเลยด้วยสตาร์เกิลจีนะคะ เพื่อป้องกันและกำจัดนั่นเองค่ะ มาเรามาผสมวัสดุปลูกกันเลยค่ะ และนี่ก็คือใบก้ามปูหมักของเรานะคะทุกคน ซึ่งใบก้ามปูหมักเนี่ยก็เป็นใบก้ามปูที่แบบว่าเราไปกรอบๆเอาตามใต้ต้นนะคะ ซึ่งมันก็จะมีพวกดินเนี่ยติดมาด้วยอยู่แล้วบางส่วนนะคะทุกคน และในขณะที่หมักเนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัวนี้มาด้วยค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้คือหอยทากนะคะทุกคนเห็นไหม ถ้าเราไม่ใช้ สารป้องกันนะคะ หรือไม่ตรวจดูให้ดีเนี่ย มันก็จะฝังอยู่ในกระถาง แล้วก็จะไปกัดกินรากของบอนสีของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเราก็แค่จับทิ้งนะคะทุกคน ส่วนอีกเจ้าตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูนะคะ นั่นก็คือด้วงนั่นเองค่ะทุกคน เจ้าตัวด้วงนะคะ ก็คือมันก็จะแฝงตัวอยู่ในขณะที่เราเนี่ยทำการหมักเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สตาร์เกิลจีนั่นเองค่ะ สตาร์เกิลจีเราก็จะหมดแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นของมันต้องมีทุกบ้านทุกสวนนะคะ ที่ปลูกต้นไม้ควรจะมีนะคะทุกคน เพราะว่ามันจำเป็นมากๆเลยนี่แบบนี้ เราก็จะโรยลงไปเลยนะคะ ใช้หมดเลยแหละ เพราะว่ามันก็จะหมดถุงอยู่แล้ว อันนี้อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถนำมาใส่ในภายหลังได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไตรโคเดอร์มานะคะทุกคน เพื่อป้องกันเชื้อราที่จะเกิดขึ้นค่ะ ใส่ลงไปเลย เทไม่ค่อยออก ย้ำอีกครั้งว่า2สิ่งนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผสมเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ วัสดุปลูกเราจะใช้เพียงเท่านี้แหละค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ไตรโคเดอร์มาน้อยเกินไปก็ใส่ได้อีกนะคะ ใครไม่มีแบบผงนะคะ ก็อาจจะใช้แบบน้ำก็ได้นะคะ แบบน้ำใช้รดนะคะ ลงไปในกระถางก็ได้ นี่เห็นไหมคะ กิ้งกือ หยิบออก ถ้าเจอก็หยิบออกได้เลย นี่ไงทุกคนเห็นไหมเราเจอเจ้าตัวนี้ นี่แหละค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยมันก็จะเจอด้วงแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ อาจจะแฝงตัวอยู่ตอนที่เราหมักนะคะ ใบก้ามปู เจอแล้วก็หยิบออกนะคะ เจอแล้วก็หยิบออก นี่แหละค่ะ เพราะว่าเราอาจจะมีศัตรูพืชแบบนี้นะคะ แฝงอยู่กับวัสดุปลูกของเรานะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วก็สตาร์เกิลจีนะคะ ผสมเข้าไปคลุกเคล้ากับวัสดุปลูกด้วยเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เจ้าตัวพวกนี้ไปอยู่ในกระถางนั่นเองค่ะ โอเค เมื่อเราผสมคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ ว้าย ต้องเร่งมือแล้วฝนมา ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังโปรยอยู่ แล้วก็มีเสียงฟ้าอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็จะย้ายมาทำข้างในกันต่อนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราผสมไตรโคเดอร์มากับสตาร์เกิลจีลงไปแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทุกคน นะคะ หรือว่าเราจะนำมาใส่ในภายหลังก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะคะ เอาตามที่สะดวกเลย แต่ที่ห้ามลืมเลยนั่นก็คือไตรโคเดอร์มากับสตาร์เกิลจีนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าก่อนนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ แล้วฝนตกถี่แทบทุกวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกปัญหานะคะ โรคพืชต่างๆ มันก็มีเข้ามาเยอะเลยนะคะ พวกยาสามัญประจำต้นไม้เหล่านี้เนี่ย ก็คือควรจะต้องมีติดบ้านติดสวนไว้เลยนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ส่วนใหญ่ช่วงนี้เนี่ยเป็นโรคกันเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่มากับฝนก็จะเป็นพวกเชื้อรานี่แหละค่ะ สารพัดเชื้อราเลยนะคะ โอเค เราจะเปลี่ยนมาใส่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะทุกคน นำวัสดุปลูกใส่ลงไปก่อนเลย นะคะ สักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็ นี่เลย นะคะเทออกมาดินเก่าค่อนข้างแน่นแล้วนะคะทุกคน เราเอาดินออกบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ตรวจเช็ครากไปด้วยนะคะ เราตรวจเช็คแล้วต้นนี้รากโอเคนะคะ รากไม่ได้มีปัญหาใดๆเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ เขามีหัวแล้วนะคะทุกคน แต่หัวก็ยังไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ นี่ ส่วนใบเก่าๆนะคะ เราก็เอาออกได้เลยนะ ใบเก่าก็เอาออกได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าเปลี่ยนกระถางใหม่เขาจะได้แบบว่า ลดการคายน้ำไปด้วยนะคะ ทุกคนเขาเป็น2ต้นเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม อันเนี้ย มันแยกเป็น2ต้นได้เลยนะคะ แต่ว่า เราจะไม่แยกเราอยากจะให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาใส่กระถางใหม่ได้เลย จัดเรียงรากให้ดีนะคะ ก็เอา วัสดุปลูกใส่ลงไป ใส่ลงไปพูนๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลารดน้ำเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววัสดุปลูกมันก็จะยุบลงไปนะคะ และเพื่อเป็นการทำให้ทรงเขาดูดียิ่งขึ้นนะคะ ก็เอาหลักมาปักแล้วก็ ดามก้านเขาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาฟื้นตัวเขาก็จะตั้งตัวปกตินะคะ ก้านก็จะตั้งปกติเลย กระถางแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำนะคะ ให้ชุ่มเลย หลังจากนั้นนะคะ ใครมีตู้อบก็นำเข้าตู้อบได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำเข้าถุงอบก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีตู้อบหรือว่าถุงอบนะคะ ก็สามารถนำพักวางไว้นะคะ ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนกระถางบอนสีสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็ 2 สิ่งที่ห้ามลืมเลยทวนอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือสตาร์เกิลจีแล้วก็ไตรโคเดอร์มานั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยนะคะที่ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยผ่านฤดูฝนนะคะ หรือในทุกฤดูเนี่ยไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ ก็คือแคล้วคลาดจากแมลงศัตรูพืชนะคะ แล้วก็เชื้อราต่างๆค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเล็ดลอดนะคะ มาก่อให้เกิดปัญหากับต้นไม้เราบ้าง แต่อย่างน้อยนะคะ ก็น่าจะมีปัญหาที่น้อยกว่าไม่ได้ใช้นั่นเองค่ะหรือถ้าใครนะคะที่มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์นะคะ บอกต่อเพื่อนๆกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ